EarthLynX News Cast วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเทรนด์ใหม่ล่าสุดของเทคโนโลยีก่อสร้างและการตกแต่งสำนักงานในยุคไฮเทค ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก ดำเนินรายการโดย สอง ผู้ประกาศมากเสน่ห์ ธนาและมิ่งขวัญ ที่จะมาสลับกันเล่าเรื่องราวอย่างสนุกสนาน มีพลัง และเต็มไปด้วยเสน่ห์สไตล์ข่าวบันเทิง ให้คุณผู้ชมได้ทั้งสาระและความบันเทิงในเวลาเดียวกัน พร้อมเติมรายละเอียดเชิงลึกแบบเจาะใจ เข้าใจง่ายและน่าติดตามตลอดทั้งรายการ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม EarthLynX News Cast ผมธนา
และดิฉันมิ่งขวัญครับ พบกันอีกครั้งกับข่าวสารโลกแห่งเทคโนโลยีที่คุณต้องไม่พลาดวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเทรนด์ร้อนแรงของวงการก่อสร้าง และการตกแต่งออฟฟิศสุดล้ำที่กำลังเปลี่ยนโลก เปลี่ยนไทย และเปลี่ยนชีวิตการทำงานของเราไปอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องครับมิ่งขวัญ เริ่มต้นกันที่บ้านเรา ประเทศไทย ที่ตอนนี้วงการก่อสร้างกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทีเดียวครับ หลายปีที่ผ่านมา ภาคก่อสร้างไทยต้องเผชิญกับปัญหาแรงงาน ผลิตภาพต่ำ ต้นทุนสูง แถมยังต้องตอบโจทย์อาคารสีเขียว และอาคารอัจฉริยะที่โลกกำลังให้ความสำคัญด้วย
ใช่ครับมิ่งขวัญ ล่าสุด Economic Intelligence Center หรือ อี ไอ ซี ออกรายงานเจาะลึกว่า ผลิตภาพแรงงานของภาคก่อสร้างไทย โตเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีในรอบ สิบ ปี ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับภาคบริการหรืออุตสาหกรรมอื่น ๆ นะคะ นี่เลยครับ ที่ทำให้ผู้ประกอบการต้องเร่งนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็น Building Information Modeling หรือ BIM การพิมพ์สามมิติ เอ ไอ สำหรับออกแบบ ไปจนถึงซอฟต์แวร์บริหารโครงการแบบครบวงจร
แถมตอนนี้บริษัทก่อสร้างรายใหญ่ในไทยก็เริ่มขยับตัวกันอย่างจริงจังแล้วนะครับ โดยเฉพาะการใช้ BIM และสามมิติ ที่ช่วยให้สร้างอาคารได้เร็วขึ้น ประหยัดวัสดุ และตรวจสอบข้อผิดพลาดได้ตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบเลยทีเดียว ส่วนบริษัทขนาดกลางและเล็กก็ต้องรีบวิ่งตามให้ทันเทรนด์นี้นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะหลุดขบวนแข่งขันในตลาดได้เลยทีเดียว
และอย่าลืมนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กรุงเทพเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็เป็นสัญญาณเตือนให้วงการก่อสร้างไทย ต้องหันมาใช้เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย และการรับมือภัยพิบัติอย่างจริงจังมากขึ้นด้วยค่ะ
ตามกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับมิ่งขวัญ แถมตอนนี้บริษัทก่อสร้างรายใหญ่ในไทยก็เริ่มขยับตัวกันอย่างจริงจังแล้วนะครับ โดยเฉพาะการใช้ BIM และสามมิติที่ช่วยให้สร้างอาคารได้เร็วขึ้น ประหยัดวัสดุ และตรวจสอบข้อผิดพลาดได้ตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบเลยทีเดียว ส่วนบริษัทขนาดกลางและเล็กก็ต้องรีบวิ่งตามให้ทันเทรนด์นี้นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะหลุดขบวนแข่งขันในตลาดได้เลยทีเดียว
นอกจากเทคโนโลยีแล้วความร่วมมือกับต่างประเทศก็สำคัญมากครับ ตอนนี้ผู้ประกอบการไทยเริ่มจับมือกับบริษัทจากสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และถ่ายทอดนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาในประเทศ เพราะถ้าจะสร้างอาคารอัจฉริยะ หรืออาคารสีเขียวในระดับสากล เราก็ต้องอาศัยโนว์ฮาวและเทคโนโลยีจากต่างชาติด้วยค่ะ
รัฐบาลไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีการเสนอให้กำหนดมาตรฐาน BIM สำหรับโครงการรัฐ และให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับบริษัทที่ลงทุนในเทคโนโลยี รวมถึงสนับสนุนเงินทุนให้ผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็กที่ต้องการอัปเกรดระบบดิจิทัล
มาต่อกันที่งานใหญ่ประจำปีในวงการก่อสร้างไทย Building Construction Technology Expo สองพันยี่สิบสาม หรือ บี ซี ที Expo สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่ อิมแพ็ค เมืองทองธานี งานนี้เรียกได้ว่าเป็นเวทีโชว์ของเทคโนโลยีก่อสร้างแห่งอาเซียนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มีบริษัทกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งจากทั่วอาเซียน มาออกบูธโชว์นวัตกรรม ตั้งแต่ ไอ โอ ที เอ ไอ หุ่นยนต์ก่อสร้าง BIM สาม ดี Printing และเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยในไซต์งาน สมาคม Thai BIM หรือ T-BIMS ก็ประกาศเป้าหมายพัฒนามาตรฐาน BIM แห่งชาติ เพื่อผลักดันให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางความรู้ด้านเทคโนโลยีก่อสร้างในภูมิภาคนี้
งานนี้ยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างนักวิชาการ ผู้ประกอบการและภาครัฐด้วยนะครับ มีทั้งเวิร์กช็อป สัมมนา และ showcase เครื่องจักรอัจฉริยะที่สามารถทำงานแทนแรงงานคนได้จริง ๆ บางเครื่องใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ความปลอดภัยหน้างาน บางเครื่องเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถก่ออิฐหรือพิมพ์คอนกรีตสามมิติได้แบบเรียลไทม์
พูดถึงเทคโนโลยีแล้วเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเข้าสู่โลกของการตกแต่งออฟฟิศไฮเทคกันบ้างค่ะ เพราะตอนนี้บริษัทชั้นนำในไทยเริ่มให้ความสำคัญกับการออกแบบสำนักงานที่ตอบโจทย์ทั้งเทคโนโลยี ความยั่งยืน และวัฒนธรรมองค์กรค่ะ
ตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆ ก็คือออฟฟิศใหม่ของ AnyMind Group ที่กรุงเทพครับ ที่นี่ตกแต่งสไตล์มินิมอล ผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับนานาชาติ ตั้งแต่โซนต้อนรับธีมตุ๊กตุ๊ก ไปจนถึงโซนคาเฟ่สื่อทาทามิแบบญี่ปุ่น ห้องประชุมแต่ละห้องก็ตั้งชื่อตามสถานที่ท่องเที่ยวและขนมไทย สะท้อนความเป็นไทยในทุก detail
ไฮไลท์ของที่นี่คือการนำเทคโนโลยีมาใช้เต็มรูปแบบ ทั้งห้อง live streaming ห้องสตูดิโอ green screen สำหรับผลิตคอนเทนต์ดิจิทัล ระบบจองห้องประชุมผ่านแอป และแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับบริหารงานและสื่อสารในองค์กร
ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะคะ เรื่องความยั่งยืนก็มาแรงมาก ทั้งการตกแต่งด้วยต้นไม้สีเขียว การติดตั้งตู้น้ำดื่มแทนขวดพลาสติก เครื่องฟอกอากาศเพื่อรับมือ พี เอ็ม สองจุดห้า และการออกแบบพื้นที่กลางให้เอื้อต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน
นอกจากนั้นยังมีทาวน์ฮอลล์หรือพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่สำหรับประชุม อัปเดตงาน หรือจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงโซนคาเฟ่และห้องประชุมกว่า ยี่สิบแปด ห้อง ที่ออกแบบให้เหมาะกับการทำงานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่ม งานเดี่ยว หรือแม้แต่การพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
เทรนด์นี้ไม่ไม่เกิดขึ้นแค่ในไทยนะครับ เพราะตอนนี้ทั่วโลกก็หันมาให้ความสำคัญกับ Destination Workplace หรือ Office ที่เป็นจุดหมายปลายทางของคนรุ่นใหม่ บริษัทระดับโลกอย่าง LinkedIn Illumina หรือ Riverside ในสหรัฐ ก็ต่างเน้นการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่น ระบบ Smart Building เอ ไอ เซ็นเซอร์วัดคุณภาพอากาศ ระบบประหยัดน้ำมัน และพื้นที่สีเขียว เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับพนักงาน
งานวิจัยจาก เจ แอล แอล Thailand ยังชี้ด้วยค่ะว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัททั่วโลกเตรียมลงทุนในความยั่งยืนของที่ทำงาน และเกือบ แปด สิบเปอร์เซ็นต์คาดว่าออฟฟิศจะใช้ AI ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยเฉพาะในไทยที่ตอนนี้องค์กรต่างๆกำลังเร่งปรับตัว เพื่อดึงดูดคนเก่งและตอบโจทย์ ESG อย่างจริงจังค่ะ
อีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าตื่นเต้นในวงการก่อสร้างโลก ก็คือการใช้เทคโนโลยีสุดล้ำเช่น BIM ที่พัฒนาไปถึง แปดดี AI สำหรับออกแบบและวางแผนงาน โดรนสำหรับตรวจสอบไซต์งาน หุ่นยนต์ก่อสร้างที่ทำงานแทนคนได้จริง ๆ และ Digital Twin ที่ช่วยให้เราติดตามและวิเคราะห์ประสิทธิภาพอาคารแบบเรียลไทม์
เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้การก่อสร้างปลอดภัยขึ้น ประหยัดต้นทุน ลดของเสีย และตอบโจทย์ความยั่งยืนได้อย่างแท้จริงค่ะ คาดว่าตลาดก่อสร้างโลกจะโตถึง สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยจีน สหรัฐ และอินเดียเป็นผู้นำเทรนด์นี้ค่ะ
สุดท้ายนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเทคโนโลยีก่อสร้าง หรือการตกแต่งออฟฟิศแนวใหม่ อย่าลืมติดตามข่าวสารและอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆกับเรา EarthLynX News Cast นะครับ
ถ้าชอบเนื้อหาสนุกสนุกๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และ Follow ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากทีมงานของเรา
วันนี้ธนา
และมิ่งขวัญ
ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน EarthLynX News Cast ตอนหน้า สวัสดีครับ